อย่างอื่น
ครับ
อืม
ครับแล้วก็กับข้าวเที่ยงนะครับอ่า
เดี๋ยวกันดีครับ ขออนุญาตกินน้ำแข็งก่อนนะ
อร่อยอร่อยครับ
ก็อยากกินน้ำแข็ง
ครับ โอ้เข็มแข็งยังหล่อเลยอ่ะ
เอเมนค่ะ
บ้านนอกจะกินน้ำแข็งพี่น้องนะ
อ่า
ครับ
อ๋อมีคำถาม
ว่า
ตายแล้วทีเนี้ยอย่าสำลักนะแอดแมงกะบี้
ได้ครับผม
อ่าพี่สุเทพถามมา
บาฮาดูนะ
เป็นคำถามตอบยากนะ
บัตรให้แล้ว
ครับตอบได้ก็จะตอบครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
พี่สุเทพบอกว่าอ่าใครคือคนรู้ใจแมงกะบี้
ครับ
บาฮาดู
ว่าสัน
ก็เพื่อนร่วมงานยูทูบเบอร์นี่แหละครับ
อืม
อ่าก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทกันครับผม
อ๋อ
อืม
เขาไม่ตอบนะคะพี่สุเทพ
เอาก็บอกไปแล้วว่าเพื่อนสนิท
อื
<chuckles>
นะ
มเสียใจด้วยนะพี่สุเทพมีคนง้างนะคะคำตอบนี้ไม่มีใครแบบ
อืม
ง้างปากแมงกะบี้ได้นะคะ เขาไม่ตอบ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอ็ม ประสานงาน อันนี้ก่อน อ๋อไม่ได้พี่สุเทพเดี๋ยวเอ็มขายไม่ออก
ครับแล้วก็กำลังทานข้าวอยู่เนาะเอ้า
ครับผม
ครับ
อืม
มาไม่ทันไข่ครับ
เออ
นะครับผมชอบกินหน่อไม้
<chuckles> อ้าว อืมอืมนั่นแหละก็อร่อยทุกอย่างแหละ
ครับ
อืม
ก็ไทยบ้านนอกกินเร็วไปเร็วนะเนี่ย
เดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวเอ่อ
มีปูด้วย
รอรถไอติมแป๊บนึงนะคะ
ก็กินนี่ครับ
อ๋อแสดงว่ามีเบอร์รถไอติมเลยนะเนี่ยแอมเดอร์
เอาไปไหนอะล่ะดาราเรา
หืม
นี่ไง
เอาไปนั้นใช่ไหม
เนี่ยไทยบ้านนอกมานี่เร็ว
เอาเจ้าไปถอดส่งเป็นมองนั่นเฮ็ดหยังนะ
อืม
เพื่อนกำลัง อ๋อลุงกำลังกินอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อ่าทางนี้ก็กินเนาะ
ลุงกินข้าวอยู่
เออ
อ่า
<chuckles>
ให้แกกินไปเถอะเนาะ
เออนั่นแหละอืม
เออไม่ต้องไปถ่ายแกหรอกแกกินข้าว
อืมให้กิน เดี๋ยวถ่ายเอา เมกะบี้ก่อน เออกำลังอร่อยอร่อยกินให้อิ่มนะ กินให้อิ่มเด้อ
เอาเข้ามากินด้วยกันครับหน่อไม้อร่อยครับ
เออ เออ
พี่แดงกินแล้วยัง
โอ้ยกินก่อนแล้ว <chuckles> เออ
อืม ปกติชอบกินหน่อไม้อยู่แล้วครับ
ครับเอาเลยเอาเลย
แต่มาเจอหน่อไม้ก็ชอบเลย
อืม ครับหน่อไม้ก็หน่อไม้สดๆเด้อ
นี่ครับต้องหน่อไม้สดเนาะ
เออครับหน่อไม้สดๆครับ
มันจะกรอบแล้วมันก็จะ
อืม
อร่อยครับ
ครับอร่อยอร่อย ก็แม่ครัวฝีมืออืมแม่ครัวแม่ครัวก็ฝีมือคนกินอร่อยมากอืม
ที่ระหว่างพักเที่ยง กินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว
ครับแล้วก็อ่าอาหารอีสานนะครับอาหารอีสานเรา ก็
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ
เขาเรียกอะไรนะตัวเนี้ย
เขาเรียกว่าแกงหน่อไม้ครับเนี่ย
อันคือแกงหน่อไม้ใช่ไหม
ครับแกงหน่อไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอ่อมหรือไม่ใช่ไง
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่อ่อมเออแกงนะครับแกง
อืม แกงเนาะ
อืม ครับวันนี้ก็ของอร่อยทั้งหมดนะครับเนี่ยก็มีตำมะละกอด้วยแกงหน่อไม้นะครับ ก็ ต้องต้องถาม เออต้องต้องถามคนที่กินนะว่าอร่อยเท่าไหร่นะเอา
<coughs> โอ้อร่อยมากครับ
เออ นี่ครับเอาอร่อยไหมครับ
เต็มร้อยเลยครับ เต็มร้อยเต็มร้อย
โอ้ ให้เต็มร้อยนะครับอร่อยครับ ถ้าถ้ามีพันเปอร์เซ็นต์ก็ให้พันเปอร์เซ็นต์ไปเลย
อื้อฮือ <chuckles>
<chuckles> ครับอร่อยมากครับเออ
อืม วันนี้อากาศดีนะครับไม่ร้อนเนาะ
ครับครับอืมไม่ไม่ร้อนครับวันนี้
อืม
นี่นะครับดูบรรยากาศเลยนะครับ ดูบรรยากาศก็ไม่ร้อนนะครับอ๋อ อ่า
อืม
อืม ก็กำลังกินข้าวอร่อยอร่อยกันอืม
อาครับมะนาวครับ
เอานะ อืมมะนาวนะครับอ๋อกินมะนาวด้วยเอออร่อยอร่อย <chuckles>
อื้อฮือ
อร่อยมาก
ตื่นครับ
<chuckles> ครับตื่นนะตื่นแล้ว <chuckles>
ตื่นครับผม
ครับอืม ตื่นแล้วก็ชื่นตาชื่นตานอนนะอืม
ครับผม นะครับผมเหมาหน่อไม้แล้วกันผมชอบกินหน่อไม้
ครับเอาเอาเลยครับ แล้วก็หน่อไม้นะครับ
อื้อฮือ รู้สึกผมจะกินเป็นคนสุดท้ายเลยนะ <chuckles>
อืมก็ยังมีคนกินอยู่
อ๋อมีคนกินเหรอเนาะ
อืมครับอืม
เนี่ยจะมีความเผ็ดเนาะเขาเผ็ดส้มตำหรือเปล่า
อืม อืมก็เขาบอกว่าถ้ากินส้มตำไม่เผ็ดเขาบอกว่ามันไม่อร่อย
อ๋อครับอ๋อถ้าเกิดไม่เผ็ดมันก็จะไม่อร่อยนะอืม
เออ <chuckles> ครับเออต้องเอาเผ็ดเผ็ด
อืมอื้อฮือ
เอาให้เอาให้ตื่นนะ เอาให้ตื่น
อืมพระเอกเราเงียบกริบเลยอะ
โอ้พระเอกก็
อืม
เออพระเอกก็ยังไม่มาอยู่
อืม <chuckles>
อ้าว <laughs> นี่ครับอ้าว
เอามาเบิ่งแมงกะบี้กินข้าวนู้นเป็นอะไรนี่
ครับครับ
แซ่บครับ
บ่ค่อยได้พบได้พ้อกันปานใดกับแมงกะบี้นี่เป็นอะไรเนาะแซ่บบ่อ้าย
โอ้ย มามาถามดูเลย
แซ่บสิครับห้วย
เอ้ย
อืม
แซ่บสิ
ครับ
แซ่บบ่
แซ่บ
อ๊บ <chuckles> โอ้ย
เออกินกิน
อ่ะ น้ำหล่นน้ำหล่น
เดี๋ยวพี่น้องเป็น
อ้าวคุณนายวิ
นี่แม่กะบี้บอกว่าจะกินให้หมดถ้วยในไทยบ้านนอก
โอ้ได้การเลย
เออเพราะเพราะว่าแม่กะบี้บอกว่าโอ้ยอร่อยอร่อยให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อสุดยอด
<chuckles> เออ
เอาเชิญแซ่บเด้อแมงกะบี้เด้อ
เอาเหลียวหาแล้ว
ระวังกล้องนะครับเขาอยู่ข้างหลังนะฮะ
<chuckles>
บ้านเลขที่อะไรนะ เนี่ยไปทางนา
อ๋อครับผมได้ครับได้ครับไม่มีปัญหา
อืม
ครับ
<chuckles>
โอ้เผ็ดมากเลยครับ ผมกินเผ็ดได้ไม่มากเท่าไหร่ครับผม
อ๋อ
ถ้ากินเผ็ดมากมันจะเหงื่อออกเต็มหน้าเลยครับ
ครับครับ เออ ครับครับ วันนี้ถ้าถ้าเรากินเผ็ดสะสมเข้ามากๆจะร้อนท้อง
อืม
อืม นั่นแหละผมก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ใช่ครับ
อืม
กินได้พอประมาณครับ กินมากไม่ได้
นั่นแหละอืมอยากจะกินอยู่แต่ว่าถ้ากินลงไปเยอะๆ
ครับผม อันนี้ โอ้โฮมีทั้ง
อืม
อ่า อันนี้อะไรเนาะ บวบหรือฟัก
มันบวบบวบ
บวบ ไม่อร่อย
ครับครับไม่บวบ
ได้กินผักด้วย
อืม
อืม ผัก
บวบอ่อนๆก็ต้องหวาน
อืม
อืม
หวานครับ
อืม
หวานจริง ๆ
อย่าเพิ่งหยุดนะอย่าเพิ่งหยุดนะเหลือสอง
จะอิ่มแล้ว <laughs> ไม่รอดแล้ว มันก็อิ่มก่อนเงียบมา
อืม ต้องต้องกินช้าๆหน่อยอืมเพราะว่าอร่อยเนาะช้าๆไม่ได้เนาะต้องเอาให้ทันใจ
อืม ใช่ครับ
อืม อย่างลุงหว่างอย่างลุงหว่างกินก็โอ้ยตักข้าวตักข้าวนะเอออิ่มไว
อื้อฮือ
โอ้ยครับนี่ นี่แมงกะบี้เหมาหมดสามถ้วยแล้วครับหน่อไม้นะชอบมากชอบมาก <chuckles> โน่น นี่แมงกะบี้เหมานะอืม
นะพอแล้วมังบี้ไม่ไหวแล้ว
อ่าอิ่มแล้วครับเอาเอา แมงกะบี้เหมานะครับสามถ้วยแล้วครับหน่อไม้ โน่นนะครับ เอาละเอาละทีนี้
แซ่บมาก
เอาละเอาละ <chuckles> จะเดินไม่ไหว
ไหวครับ
<chuckles> เออไหวนะ อ่าไหวไหวไหวครับไม่จุกท้องนะ เออ
ไม่ เราก็กินอย่างพอดี ๆ ครับ ไม่ต้องกินเยอะมาก
เออเออ
เพราะว่าเรากินผัก
ครับครับ
นะครับกินผักส่วนมากเราจะ จะย่อยเร็ว
เออใช่ใช่
ครับ มีกากใย
เออ
ครับ
อืมครับเออเออเออ โอ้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 
ไหลอีกเปล่าเนี่ย ไหล เดี๋ยวครับ
เออ ครับแล้วก็ แกงหน่อไม้อร่อยอร่อยครับวันนี้
โอ้โฮ
เออ <chuckles>
โอ้โฮ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามแมงกะบี้หน่อยว่าเผ็ดแล้วเผ็ดเผ็ดแล้วอร่อย
ครับ
อ่าเผ็ดแล้วอร่อยไหม
อร่อยครับ <chuckles>
อ้าวครับเอาเอาเอาเผ็ดแล้ว อร่อยแซ่บแซ่บนะครับ
ใช่ครับ อร่อยแซ่บ ๆ เลยนะครับ
เออครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ